ตอนนี้น้ำเริ่มเต็มฝายแล้วครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วเริ่มดันสูงแล้วครับ ฝนตกทุกวันเลยวันนี้ นี่ครับ โอ้น้ำเริ่มดันสูงแล้ว เราก็มาวาง ถ้าใครหว่านข้าวไม่ทันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ <laughs> ท่วมหมดเลยครับ แถวนี้ฝนตกหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เต็มทุ่งนาเลยครับดูหว่านไม่ทันนะหว่านข้าวไม่ทัน ถ้าหว่านข้าวไม่ทันก็อย่างนี้แหละครับ แถวบ้านผมก็ท่วมท่วมแล้วครับ หมายชะโดของเราไม่รู้ว่าจะจะท่วมหรือเปล่าเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันครับ สุดยอดของทางครับโอ้โห สวยงามจริงๆเลย อืม ไปได้ไหมเนี่ย กว่าจะมาถึงได้ครับพี่ๆนะ สุดๆเลย ทาง เดี๋ยวเดินข้ามไปก่อน สุดยอดเลยครับวันนี้ สวัสดีนะพี่ๆนะเซียนปลาและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็ขี่เข้าไม่ได้ต้องเดินเลาะเอา ทางตรงนั้นแบบ <laughs> ขี้เรเลยครับสุดๆเลยอ่ะ ไม่ได้มาสองสามวันก็ อะไรก็เปลี่ยนครับไม่รู้ว่า ตรง จุดเฝ้าชะโดไม่รู้น้ำมันจะเยอะขนาดไหนนะ ไม่รู้ว่ามันท่วมหรือยัง โอ้โหวันนี้ มาแบบทุลักทุเลเลยครับ หมายชะโด ถ้าหน้าฝนนี่ยิงยากครับแถวนี้ ไปมาไปมาอุ้ย ทางเดินจะสะดวกโอ้น้ำเต็มแล้วอ่ะ ถ้าตรงนั้นท่วมก็คือจะยิงยากเลยนะครับ ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะ น้ำเต็มแล้วครับดู โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่า วันนี้ผมจะหมานหรือเปล่านะบรรยากาศดูครับ ครึมๆนะ ฝนตกเกือบทุกวันครับ แต่ว่ามันตกไม่แรงนะมันตกรินๆครับ ทีนี้ดินมันก็ ไม่แข็งนะ ดินมันลื่นครับ รถเขาผ่านไปผ่านมารถเขาทำงานด้วยก็ แฉะหมดครับ <laughs> กว่าจะมาได้เมื่อกี้ ไปไปลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมาไหม ดูครับน้ำดันขึ้นสูงแล้วอ่ะ เนี่ยถึงนี้เลยอ่ะ ถ้าท่วมตรงนั้นคือจบเลยครับ ยิงปลาไม่ได้เลยนะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ โอ้โห น้ำดูครับ โอ้โห น้ำขุ่นหมดเลยครับ ไม่ได้แล้วครับเข้าหมายไม่ได้แล้ว น้ำขุ่นหมดเลยครับพี่ๆนะนะ เดี๋ยวต้องลองเดินเข้าไปดูก่อน มายิงปลาหรือว่ามาลุยน้ำท่วมแล้วครับ เกือบเท่าหัวเข่าอ่ะ แต่เดินไปได้อยู่ อู้ น้ำขุ่นแบบนี้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ ไม่รู้ปลามันออกไปหมดหรือยังนะ โอ้โห ถ้าน้ำมาอีก คือข้ามยิงไม่ได้เลยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูสักพัก <laughs> ท่วมหมดแล้วครับ ท่วมหมดเลยครับพี่ๆนะนะ โอ้โห เดี๋ยวลองขึ้นดูสักพักครับ จะมีตัวไหมถ้าไม่มีก็ย้ายไม้ครับ เพราะว่าไม้นี้ ไม่น่าจะ ยิงได้แล้วมั้งผมว่า ฝนตกทุกวันด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูสักพักครับ จะมีชะโดหรือเปล่านะ อืม มันโดนไหม มันลงไปก่อนโอ้ย มันติดกิ่งไม้ตัวนี้ มันเลยเล็งยากครับโอ้ยกระสูบใหญ่เลย โอ้โห กระโดดเลยครับ น้ำมันขุ่นนะมันมองตัวยากอะเมื่อกี้ โอ้เสียดายครับกระสูบใหญ่เลย ติดกิ่งไม้กิ่งเดียว เล็งยากเลย พลาดแล้ว โอ้เสียดาย ไปครับพี่ๆนะ ไม้นี้คงต้องพักไว้ก่อนให้น้ำมันใสครับ น้ำมันขุ่นมากนะมันยิงปลาไม่ได้ครับ มองตัวยากมากเลย วันนี้ก็เลย ต้องเปลี่ยนจุดใหม่แล้วต้องพักหมายนี้ไปสักพักนั่นแหละ รอให้ น้ำมันแห้งครับ บรรยากาศวันนี้ก็แดดไม่ออกด้วยนะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยหาปลายากมากครับ ดูบรรยากาศนะ <laughs> มืดตึ๊บเลยครับ ไป เดี๋ยวเราย้ายไม้กันครับมาดูไปหาจุดใหม่นะตรงนี้ก็คงต้องพักไว้ก่อนให้น้ำมันใสครับ มันมองตัวยากไปเดี๋ยวเราย้ายไม้กัน ไปเดี๋ยวเข้ามาดูไม้นี้กันครับ ไม้นี้ไม่ได้เข้ามานานเลยนะ เข้ามาแต่ช่วงแรกๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมานไหม จะมีตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนหาปลายาก เจอเห็ดครับ ไม่รู้เห็ดอะไรนะ นี่เห็ดอะไร ไม่น่าจะกินได้ครับเพราะว่ามันยังอยู่นะ ถ้ากินได้เขาคงเก็บไปหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายหมานครับ โอ้ได้หลายอยู่เนาะ เห็ดทานขึ้นหลายป่ะครับ อ๋อ ยิงปลาครับ <laughs> มาเบิ่งปลา สุดยอดเลยครับพี่ๆนะนะ สุดยอดของน้ำ <laughs> เหมือนชานมเลยครับ ขุ่นเลยนะ โอ้โห หมายชะโดนี่คงจะหายากแล้วหน้าฝน แต่เรามาเข้าดูสักพักจะเจอหรือเปล่านะ โอ้โหไปตรงไหนก็น้ำ มองตัวยากๆครับ ตรงนี้มีน้ำไหลครับ เดี๋ยวมาเฝ้าดูครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเฝ้าดูสักพัก เงียบกริบเลยครับ น้ำขุ่นเหมือนนม มองปลายากมาก <laughs> เขาใส่เบ็ดชะโดไว้นะใส่เบ็ดเหยื่อเขียด ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีการกระดิกเลยไม่มีปลาเข้า ไปเดี๋ยวเราเดินเลาะดูก่อนเรื่อยๆ ว่าจะมีตัวอีกไหม ไปพี่ๆแล้วนะ โอเควันนี้สำรวจพอแล้ว <laughs> สำรวจหมายน้ำแดงพอแล้วครับ หมายชะโดนะ ช่วงนี้น้ำขุ่นหน้าฝนครับ มองตัวยากครับ เมื่อกี้เดินตั้งแต่เดินลงมาก็ใส่เบ็ด เหยื่อเขียดนะตั้งแต่นู่นเลยผมเดินมา เจอเกือบยี่สิบหลังแล้วไม่มีอะไรติดเลย <laughs> เดินดูปลาด้วยเห็นเบ็ดเขาด้วยครับ ก็เลย คิดว่าน่าจะชะโดช่วงนี้น่าจะไม่ ค่อยล่องนะมันน่าจะหาจับคู่ครับ น้ำก็ขุ่นมองตัวยากมากครับ วันนี้ก็พาสำรวจคร่าวๆแล้วเนาะ ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็ ก็คงต้องพักยาวๆครับให้น้ำมันใสนะ ช่วงนี้น้ำมันขุ่นฝนตกทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะ หมายชะโดครับต้องพักไว้ก่อนครับให้น้ำมันใสนะ วันนี้ก็ ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยแห้ว ไม่เป็นไร ไว้ หาเลาะดูแถวบ้านครับ ช่วงนี้ก็หาใกล้ๆบ้านเอาครับไม่รู้ว่าจะมีตัวเหมือนกันหรือเปล่านะ ไป วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้พาสำรวจคร่าวๆครับ วันนี้กินแห้วครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าน้ำมันขุ่นเนาะมองตัวยาก ครับเป็นว่าวันนี้ก็ ถ่ายวีดีโอเอ้ยถ่ายวิวให้พี่ๆนะๆได้รับชมไปคร่าวๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ปลาฝากพี่ๆนะครับยิงไปนัดหนึ่งก็ไม่โดน กระสูบใหญ่ ไม่เป็นไรโอกาสหน้าค่อยมาแวะมาดูครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ